อรุณสวัสดิ์วันที่ สิบหก มีนาคมครับ กลับมาหนาวอีก วันนี้กลับมาหนาวอีก อุณหภูมิก็จะประมาณ สิบ สิบสี่ องศาครับ วันนี้ กลางวัน กลางคืนก็ สิบสอง สิบสาม ลิ้นจี่ครับ ปลูกมาตั้งนานแล้วแหละ ไม่รู้ใครมาปลูกไว้ครับ <laughs> กำลังออกดอกเพียบเลยครับข้างทาง ปีนี้เขาปีนี้ถ้าถ้าปีไหนฝนดี แล้วก็อากาศดีครับไม่ค่อยร้อน หนาวนานหน่อยเขาก็จะออกดอกดี ถ้ามีหนาวมีฝนด้วย เขาก็จะออกดีครับพวก มะม่วงพวกลิ้นจี่ ที่เขตผม อยู่ เขาจะปลูกลิ้นจี่เยอะครับ มันเหมาะ แต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันครับอยู่อยู่เขตผมก็จะมีแซมแซมพวก ก็จะมีพวก สับปะรดก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนมากสับปะรดจะมี จะมีไปทางภาคใต้เยอะ สับปะรด ลำไยก็ไม่ค่อยเยอะครับ ออก เดินเล่นครับ เดินเล่นหาหาซื้อ ออกไปซื้อกาแฟกินด้วย กลับมาก็ ครึ่งชั่วโมงพอดีแหละครับไปกลับ ก็จะ ก็จะประมาณ ประมาณสามร้อยกว่าเมตรนี่แหละครับ ประมาณสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรได้ กลับมาก็ ลงเอาหญ้าต่อครับ เอาหญ้าในสวนต่ออีก เอาหญ้าให้เสร็จ เอาหญ้าเสร็จเพื่อว่าจะได้ลง ลงถั่วฝักยาวกับแตงกวาครับ